เพราะเขาว่าหมู่บ้านที่เราจะไปเนี่ยเป็นช่างที่ไอ้ทำทำอะไรบ้องไฟนะสมัยของมัณฑะเลย์เนี่ยเวลาที่มีงานเนี่ย เนี่ยเขาทำอันนี้บ้องไฟให้กับพระราชวัง ได้ทงโส หลังจากพม่าได้เอกราชมาแล้วภายในประเทศพม่าเองนะยิ่งไม่ สงบ นะมีผู้แยกเป็นแยกออกมาเป็นกลุ่มๆชนกลุ่มน้อยด้วยแล้วก็มีผู้คอมมิวนิสต์ด้วย ผู้ประชาธิปไตยด้วยอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยที่หมู่บ้านแถวๆเนี่ย อำนาจของรัฐบาลก็ยังไม่มาถึง เพราะว่า เนี่ยมีมีผู้คอมมิวนิสต์มาอำนาจเยอะ นะก็เลยรัฐบาลก็เข้ามาไม่ได้นานาที่เข้ามานะเข้ามาก็นี่มีปัญหากันรัฐบาลก็คิดว่าเป็นแบบพวกหมู่บ้านพวกเนี้ย นะสนับสนุนให้พวกคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์เข้ามาพวกคอมมิวนิสต์ก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ย อันนี้ spy ของรัฐบาล นะก็เลยพวกนั้นนะไม่กล้าเปิดเผย ว่าตนเองเป็นเชื้อชาติเชื้อสายมาจากไหนลักษณะทำนองนั้น
ဒီရွာကိုသူတို့ဟိုတုန်းကတော့ဘာလို့ဘယ်လိုခေါ်ခဲ့မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါကျွန်တော်ကဟိုရှေးဟောင်းသုတေသနဦးစိန်မောင်ဦးနဲ့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာသူတို့ကဒီရွာကိုဒုက္ခရွာချမ်းသာတဲ့ရွာပေါ့စိတ်ချမ်းသာလက်ချမ်းသာနဲ့နေနေတဲ့ရွာလို့သူတို့ကခေါ်တယ်။အဲ့တော့ဗမာတွေကိုဒီရွာဘာရွာလဲလို့မေးတဲ့အခါကျယိုးဒယားတွေကပြန်မယ်သုခသုခလို့ပြောတယ်။ဒုက္ခကိုသုခသုခလို့ပြောတော့ဗမာနားနဲ့ကြားတဲ့အခါကျသုခလို့ဒီအယူဆကိုကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်အခုပြုစုထားတဲ့ထဲမှာတော့အဲ့လိုပဲရေးထားတယ်။